คือครั้งแรกอะเขาถึงกับปล่อยในเราเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยการที่คุณทำแบบเนี้ยมันก็ต้องชัวร์มากเหมือนกันนะเพราะเขาบอกว่าปกติเขาจะใส่ถุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะป้องกันมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าใจเรามันไปอีกคือประเด็นอะณตอนนี้อะก็เหมือนยุติความสัมพันธ์ไปแล้ว
อือฮึ อืม อือฮึ ผมบอกเลยนะ บอกกับผู้หญิงทุกคนเลยนะครับว่าถ้ารู้จักกันสั้นๆ
แต่ไม่ไม่
แล้วมาปล่อยใน โดยที่ไม่รู้ว่าเรากินยาคุมไหม หรือเราหน้าเจ็ดหลังเจ็ดอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
ไอ้นี่ไม่มีความรับผิดชอบชัวร์และเตรียมตัวเลยว่ามันไม่รับผิดชอบแน่
อืม
ถ้าถึงเวลาท้องขึ้นมาจริงๆ
คือเราเพิ่งเจ็บจากพ่อของลูกมาแล้วเราก็มาเจ็บกับจุดจุดนี้อีก
ผมขอพูดคำนี้นะ อันอาจจะแรงไปนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็คือเป็น single mom เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเพราะว่าเลิกกับแฟนที่คบประมาณแปดปีค่ะณตอนนั้นก็คือเหมือน
ครับ
move on ไม่ได้อะไรไม่ได้แทบจะร้องไห้ทั้งเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ณจุดจุดหนึ่งเราลง story ใน Facebook อะค่ะก็มีผู้ชายคนหนึ่งทักเข้ามาว่าเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ผู้ชายคนนี้ค่ะเขาเป็นคนที่เคยจีบเราประมาณสิบปีที่แล้วใจเราอะรู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบดีมากเลยนะคะเขาเหมือนเป็นคน
อือฮึ
friendly เป็นสายเปย์แฟนหรือว่าแบบ take care อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแปลกจากแฟนเราที่คบในตอนนั้นนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยคนเนี้ยที่เราขาดคือเราเทใจให้เขาไปหมดทั้งใจเลยอะค่ะไม่มีคำว่าเผื่อใจเลยแล้วทีนี้ก็ไปเที่ยวกันแล้วเราก็ได้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันเขาอะพูดขึ้นมาก่อนเลยว่ารู้จักไหมความสัมพันธ์แบบ
อือฮึ ครับ อือฮึ
เอฟ ดับเบิลยู ดี พอเขาเกริ่นมาอย่างนี้คือในใจรู้สึกไปครึ่งนึงแล้วว่าพูดมาเพื่อให้เรารับรู้หรือเปล่าแล้วให้เรายอมรับความสัมพันธ์นี้หรออะไรเงี้ยแต่การมีความสัมพันธ์เราก็ถามเขาว่าอ่ะมันดีไหมอะไรเงี้ยตอนนั้นเขาก็บอกว่าดีหมดเราก็รู้สึกว่าอ่ะถ้าดีความสัมพันธ์เราคงได้สานต่อแน่แต่ทีนี้หลังจากกลับมาเที่ยวสักประมาณ
อือฮึ อืม อือ
หกเจ็ด วันรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วมันเลยรู้สึกว่าโอ้โหคือเราเพิ่งเจ็บจากพ่อของลูกมาแล้วเราก็มาเจ็บกับจุดจุดนี้อีกอะไรเงี้ยค่ะมันก็รู้สึกว่าความรู้สึกคือดาวมาก
อืม อืม การที่คนเราเพิ่งเลิกกับแฟนแล้วยังอกหักยัง move on ไม่ได้เนี่ย ผมถึงบอกทุกคนเสมอว่าอย่าเพิ่งรีบไปมีใครใหม่
ค่ะ
เพราะอะไร พอเราอยู่ช่วงอกหักอะครับ เราจะ เซนซิทีฟ
ค่ะ
มากกับการกระทำต่างๆ
ใช่ค่ะ
ทำไมคนนี้เขาดีกับฉันจัง ช่างแตกต่างกับคนเก่าเสียเหลือเกิน
ใช่
มีแต่เรื่องทำให้ฉันเสียใจ
อืม
แล้วคนมันอยากจะฟันเราอะ มันก็ทำดีหมดแหละ นึกออกปะแล้วเราก็ไม่รู้หรอกเจตนามันคืออะไร
ใช่ ใช่ค่ะดีมาก
มันก็มีคนอื่นเยอะแยะเต็มไปหมด
อา
มันก็คุยกับเราไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ได้ฟันเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้น แล้วพอได้เสร็จปุ๊บมันก็ค่อยไปดูความรู้สึกตัวเองอีกทีนึงว่าสรุปใช่หรือไม่ใช่
อืม
นึกออกปะ ตอนแรกมันก็คุยกับเรา มันก็รู้สึกดีกับเรา ไม่ใช่เรื่องโกหก
ค่ะ
รู้สึกดีจริงๆครับ พอมันฟันเราเสร็จปุ๊บเนี่ยความรู้สึกมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนปุ๊บมันก็ข้ออ้างมากมาย
อืม
ความพูดมากมายความหมายเท่าเดิมอะ
ค่ะ
รู้จักไหม
เอ่อขอแทรกนิดนึงนะคะคือครั้งแรกอะเขาถึงกับปล่อยในเราเลยอะไรเงี้ยแล้วเรามันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยการที่คุณทำแบบเนี้ยมันก็ต้องชัวร์มากเหมือนกันนะเพราะเขาบอกว่าปกติเขาจะใส่ถุงอะไรเงี้ยค่ะป้องกันมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าใจเรามันไปอีก
อือฮึ อืม อือฮึ คุณนัทรู้ป่าวว่าด้วยความที่คุณนัทเนี่ยอกหักเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เสติก็เลยไม่ได้เป็นปกติผมหมายถึงว่าแบบตรรกะมันไม่ปกติโดยปกติแล้วอะถ้ามีผู้ชายคนหนึ่งมาปล่อยข้างในเราอะคุณนัทไม่มีทางคิดอะไรแบบนี้ครับแล้วผมเชื่อว่าผู้หญิงหลายคน
ค่ะ อาใช่ค่ะ <clears throat> อืม
ก็ไม่มีทางคิดอะไรแบบนี้ว่าเฮ้ยนี่แปลว่าเขาจริงจังกับเราแน่เลยไม่มีทางครับเขาจะมาแบบจริงจังกับเราในช่วงเวลาสั้นๆแล้วเขาปล่อยข้างในอย่างเงี้ยแล้วเขาจะรับผิดชอบเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้คิดถึงมุมนั้นเลยอ่ะผมบอกเลยนะบอกกับผู้หญิงทุกคนเลยนะครับว่าถ้ารู้จักกันสั้นๆแล้วมาปล่อยในโดยที่ไม่รู้ว่าเรากินยาคุมไหมหรือเราหน้าเจ็ดหลังเจ็ดอะไรหรือเปล่าไอ้นี่ไม่มีความรับผิดชอบชัวร์และเตรียมตัวเลยว่ามันไม่รับผิดชอบแน่ถ้าถึงเวลาท้องขึ้นมาจริงๆผมเชื่อว่าสัญญาณมันต้องมีในช่วงก่อนหน้านี้แต่ตัวเราเองอะตัวคุณนัทเองอะมองข้ามสัญญาณต่างๆนั้นไปเพราะด้วยความที่อกหักอยู่ไงแล้วก็โหยหาแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้เข้ามาเติมเต็มฉัน
อืม อืม แต่ไม่ไม่ ค่ะ อืม แต่ อืม ปิดหูปิดตาเหรอคะ <chuckles> อา อืม ใช่เลย
จนมองข้ามข้อเสียเล็กน้อยที่ถ้าไม่อกหักจะพอมองออกแต่พออกหักปุ๊บจะมองข้ามไปเลย
ใช่ค่ะ อืม ไม่มีสติ
คนอกหักคือคนไม่มีสติผมถึงบอกไงว่าเวลาเราอกหักแล้วรีบมีใครสักคนหนึ่งอ่ะเราจะไปคว้าอะไรมาก็ไม่รู้ซึ่งเนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้ของจริงเลยอ่ะคือเจอตัวจี๊ดเลยอ่ะเจอตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือมัน คือมันเจ็บ
secret เลยผมบอกเลยตัวเนี้ยเนี่ยอกหักกับคนเก่ายังไม่หายแล้วมาเจอคนใหม่หักอกอีกทุกวันนี้เจ็บทั้งคนใหม่เจ็บทั้งคนเก่าแถมเท่านั้นยังไม่พอครับถ้าเกิดท้องขึ้นมาจะต้องเจ็บกับความรู้สึกที่ต้องแบบรับผิดชอบในสิ่งที่ไอคนนั้นมันทำให้เราต้องรับผิดชอบตรงเนี้ยแล้วลองนึกดูว่าพอเด็กเกิดมาปุ๊บเราก็ต้องดูแลทั้งสองคนทั้งคนที่กับสามีเก่าแล้วก็ไอคนนี้ที่มันก็คงจะไม่รับผิดชอบอะไรเราโอเคเราอาจจะเลี้ยงลูกได้ดีครับผมไม่ติดตรงนั้นนะแต่ว่าผมขอพูดคำนี้นะมันอาจจะแรงไปนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ ๆ
มันทำให้เด็กคนหนึ่งเกิดมาแล้วก็ไม่มีพ่อเพียงเพราะความรู้สึกชั่ววูบของเราแค่ตรงนั้นซึ่งไอ้ผู้ชายอ่ะมันไม่มานั่งรู้เรื่องอะไรพวกนี้หรอกครับมันไปแล้ว
ใช่ค่ะไม่รู้เลย <chuckles>
ไปมีชีวิตของมันแล้ววันหนึ่งมันอาจจะคิดได้ก็ได้แต่มันก็ไม่ได้สนใจเราแล้วอ่ะมันอาจจะคิดได้กับคนใหม่เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแต่เด็กที่ต้องอยู่กับเราไปตลอดชีวิตอยู่ความรับผิดชอบตรงนี้ไปตลอดชีวิตมันคือเราคนเดียวอืม
อืม ใช่ค่ะ มันก็จะเป็นความเจ็บปวดที่หนักเข้าไปอีก คือตอนนี้ไม่รู้จะเจ็บอะไรก่อน ดีเลยได้ค่ะ
อืมเรา กลับมาโฟกัสชีวิตตัวเองโฟกัสว่าเราจะพาชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นยังไงเพื่อให้ชีวิตลูกเราก็ดีขึ้นไปด้วยแล้วก็ดูแลลูกเราให้เติบโตมาเป็นคนที่ดีได้ยังไงแล้วก็เราก็เป็นคนที่มีความสุขในชีวิตได้ยังไงนี่คือสิ่งที่เราควรโฟกัสเนาะหลังจากนี้โฟกัสแค่เรื่องนี้ครับจนกว่าเราจะดีมากขึ้นในเรื่องของจิตใจเราค่อยไปหาใครสักคนหนึ่งในตอนที่จิตใจเราคือพร้อมจริงๆไม่ใช่แบบเห็นใครก็ดีไปหมดทั้งๆที่ความเป็นจริงคือโคตรเอี้ยแต่ดันไปเห็นเขาดีได้ซะงั้นไอ้สิ่งนี้เขาเรียกว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
confirmation bias คือการที่เราแบบว่าเห็นใครสักคนหนึ่งดีอะแล้วเราก็จะยึดความดีของเขาตรงนั้นไว้อะต่อให้เขาเอี้ยกับเราแค่ไหนก็แล้วแต่เราจะมองข้ามมันไปซึ่งเรากำลังตกอยู่ในเคสแบบนั้นซึ่งคนเป็นแบบนั้นน่ะเป็นเยอะมากๆโดยเฉพาะตอนที่เรามีจิตใจที่อ่อนแอเพราะนั้นเนี่ยระวังตรงนี้ให้ดีเนาะขนาดผมเองเนี่ยนะเป็นโค้ชด้านความรักเนี่ยถ้าผมอกหักอ่ะผมไม่มีใครนะอยู่คนเดียวจนรู้สึกไม่ไม่ต้องการจะมีใครก็ได้ผมถึงเริ่มที่จะแบบให้ใครเข้ามาในใจ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังเนาะแล้วก็พยายามโฟกัสชีวิตตัวเองแค่นั้นพอเนาะเป็นกำลังใจให้ครับ
ต้องอยู่คนเดียวก่อนให้ได้
ใช่ๆๆครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
สำหรับใครนะครับที่อยากปรึกษาหน้าไมค์แบบนี้นะครับ พบกับรายการ The Love Radio ได้ทุกวันอังคารพฤหัส สองทุ่มถึงสี่ทุ่มครับ ใครอยากปรึกษาเรื่องความรักนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ